เรื่องของการดูแลรถนะครับในส่วนของหน้าฝน นะครับมีอะไรที่เราต้องเช็คบ้าง ต้องเช็คอะไรบ้างครับหน้าฝนหลักๆ
ยาง
ยางใช่ไหมครับยางอันดับแรกแล้วมีอะไรครับยางมันมีหลายแบบนะฮะ มันมียางรถยนต์ใช่ไหมครับก็คือยางที่ติดอยู่กับล้อเราแล้วมียางอะไรครับ ยางปัดน้ำฝนใช่ไหมครับซึ่งในรถรุ่นใหม่ๆบางทีมันไม่ใช่ยางละมันเป็นอะไรฮะเป็นซิลิโคน ใช่ไหมครับก็มีความนุ่มนวลกับกระจกขึ้นมาหน่อยนะครับมีอะไรอีกครับ
ยางรถ
ฮะ
ยางรถครับ
ยางรถใช่ไหมครับอ่ะยางรถเมื่อกี้เราเราพูดถึงกันแล้วนะครับมียางรถสี่เส้นใช่ไหมครับลืมยางอะไหล่ไปหรือเปล่า นะฮะเชื่อไหมครับว่าหลายๆท่านเนี่ย โชคดีซื้อรถมาไม่เคยได้เปลี่ยนยางอะไหล่เลยเพราะว่าไม่เคยไปเหยียบตะปูไม่เคยไปทำยางแตกเลยนะครับบางทีก็ถึงเวลาระยะเปลี่ยนแล้วก็เข้าไปเปลี่ยนเลยเพียงแต่ว่าเรามองข้ามไปเลยว่าจริงๆบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายางอะไหล่ตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหน ใช่ไหมครับเอ๊ะไปเก็บอยู่ช่องไหนหรือว่าแม่แรง ใช่ไหมครับโอเคกรณีกรณีที่ว่าถ้าเราอยู่ใกล้ศูนย์บริการหรือใกล้ปั๊มหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือตัวเองคือไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเอง ใช่ไหมครับยางรั่วยางแตกปั๊บเราเข้าศูนย์บริการต่างๆเหล่านี้ได้ก็จริงแต่ว่าบางทีเราจำเป็นต้องรู้หน่อยว่าไอ้การจะเปลี่ยนยางสมมติว่าในกรณีที่เราไปต่างจังหวัด ใช่ไหมครับเข้าไปเที่ยวไกลๆนะครับขึ้นไปบนเขาหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเกิดว่า ยางเส้นใดเส้นหนึ่งแตกขึ้นมานะครับแล้วจะต้องเปลี่ยนยางใช่ไหมครับเราก็จะต้องมีการศึกษากันนิดนึงว่า อุปกรณ์ของเราอะไรอยู่ตรงไหนบ้างแม่แรงอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับแม่แรงมันก็จะมีอยู่สองแบบที่ติดมากับรถที่เป็นหลักๆก็คือลักษณะเหมือนกับเป็นตัวอะไรนะฮะเหมือนกรรไกรใช่ไหมครับที่เสียบเข้าไปแล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยหมุนขึ้นมาแบบนั้นนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นเหมือนเหมือนลิฟต์รถยนต์ก็คือเสียบเข้าไปแล้วก็ดันขึ้นตรงๆแบบนั้นมันจะมีอยู่สองแบบหลักๆที่ให้มานะครับศึกษาดูให้ดีว่าของเราเป็นแบบไหนแล้วก็บางทีเอาออกมาลองซ้อมดูบ้างก็ได้ นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าว่าว่าเราจะต้องมาทำเองตลอดเพียงแต่ว่าเอาออกมาใช้บ้างเพราะอุปกรณ์พวกนี้บางทีมันทิ้งไว้นานๆมันเป็นไงฮะ สนิมกินใช่ไหมครับดูแลมันหน่อยหาน้ำยงน้ำยาลงมาหน่อยแล้วก็ข้อสำคัญเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องยางอะไหล่ไปแล้วนะครับยางอะไหล่เนี่ย เช็คลมมันด้วย นะครับปกติเราเช็คลมเฉพาะเฉพาะยางที่มันติดอยู่กับล้อใช่ไหมครับสี่เส้น เราก็เช็คเต็มที่แล้วแต่ผู้ผลิตกำหนดมาเท่าไหร่สามสิบห้าปอนด์สามสิบสองปอนด์ใช่ไหมครับ ยางอะไหล่บางทีเราลืมเช็คไปเลย สมมุติว่าเรายางแบนปั๊บโอเคเราเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางคล่องและถอดน้องถอดน็อตได้หมดมาถึงปั๊บอ้าวยางอะไหล่ไม่มีลม ทำยังไงดีก็ต้อง เสียเวลาเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการเติมลมยางอะไหล่นะครับผมแนะนำให้ว่าเติมลมเผื่อไว้สมมุตินะครับว่าเขากำหนดไว้ให้ที่ประมาณสามสิบสองปอนด์เผื่อไว้อีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ายางพวกนี้เวลาทิ้งไว้นานๆเนี่ยนะครับมันมีการ รั่วไหลออกไปบ้าง ตามตามเขาเรียกอะไรตามตามสภาพจริงๆตามกาลเวลาเนี่ยนะครับเติมเผื่อไว้สักหน่อยสมมติว่าเขากำหนดไว้สามสิบปอนด์ใช่ไหมครับบวกอีกก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเท่าไหร่ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าประมาณนั้นเติมเผื่อไว้ก็ได้ฮะเติมไว้สี่สิบเลยก็ได้ นะครับแล้วพอเราเอามาใส่ปั๊บเราค่อยเช็คอีกทีแล้วค่อยปล่อยลมก็ยังได้ นะครับ ยางพวกนี้เนี่ยเติมแข็งไว้หน่อยนึงดีกว่าที่จะปล่อยให้มันอ่อนลง นะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าเมื่อยางอะไรก็แล้วแต่ที่ที่มันต้องรับน้ำหนักแล้วมันนิ่มเกินไปเนี่ยโครงสร้างยางมันจะเสีย